สวัสดีพี่น้องเอฟซี วันนี้จะมาดูสนามซ้อมไก่ของป๋ายูรครับ วันก่อนมาตัดทุเรียนไม่ได้ดูครับ วันนี้มาดูนี่ครับ สังเวียน สังเวียนซ้อมไก่ครับของป๋ายูร ติดตามเลยพี่น้องว่าไก่ชนจะหลายปานใดครับ สวัสดีป๋า เป็นไงเนี่ย ได้ข่าวว่ามีไก่ชนหลาย ไปดูดิ ฮะ อ๋อ ตึกแหก็ว่าหวาน เซียนเนาะ <laughs> ไป พาไปดูไก่ชนหน่อยดิ ไหนไก่ชนตัวไหน ไหน มาดูตัวราคาหลักแสนดิ นะครับ นี่ครับ ไก่ชนไหน ตัวไหน ตัวไหนหลักแสนนี่ ชนละ ชนะไหม ข้างแท้ ข้างละเท่าไหร่นะ ชนข้างละ 30,000 อ๋อ อันนั้นชื่ออะไรเนี่ย ตัวนั้นชื่ออะไร อ๋อ อ๋อ
ตัวนี้เดนมาร์ก
อ๋อ เดนมาร์ก
เดนมาร์ก
อ๋อ อ๋อ
ตัวนี้เผาเงิน
อ๋อ เผาเงิน ครับ เนี่ยครับ แล้วเปิดซ้อมทุกวันนี่ อ๋อ 2 โล 7 นี่ซ้อมได้ทุกตัวไหมนี่ป๋า ซ้อมอยู่หมดแล้ว เป็นไก่ซ้อมหมดแล้วนี่ อ๋อ นี่คัด อันนี้คัดได้เลย พร้อมชนแล้วนี่ โอ้ เดนมาร์ก อ๋อ อ๋อ ชนครั้งละ 20,000 ไก่ปกติเขาตีจักน้ำบ้านเรา อ๋อ แล้วแต่มาตกลงกันหน้าสนาม อ๋อ
ไก่เขากระดูกดี เขาเลี้ยงได้ เขาก็เลี้ยงขาย
อ๋อ ปกติเขาตีจักน้ำ ห้าน้ำถึงไหม ไก่แข่งหรือไก่เดือย
ห้าน้ำนี่
ไก่แข่งหรือไก่เดือย
มันเป็นพม่า
อ๋อ
ไก่แข่ง
อ๋อ เขาเรียกไก่พม่า
ไก่พม่า
อ๋อ อันนี้อะไร เหลืองประดู่นี่ หรืออันอะไรนี่
อันนี้สา
อันนี้อะไร
สาหนึ่ง สาสอง
อ๋อ ไก่พม่าตัวนี้บอก
ตัวนี้ไอ้แข้งทอง
อ๋อ
แข้งทอง
ครับ
แข้งทอง ไอ้ตัวนั้นแข้งเงิน แข้งทอง แข้งเงิน
ครับ
ขึ้นที่บอก
เลย
ไฟกระดับฝนจะตก พี่น้องเมื่อเราพี่น้อง
ฝนก็ตกทั้งวันเลยไฟก็ดับทั้งวัน อันนี้
แล้วเราอันนี้ ซ่อมยังนี่
ซ่อมคัดเกรด เป็นเกรด บี
อ๋อ
ตัวนี้เกรดเอ
นี่ทำทีมงานไก่ชนอยากจะมาซ่อมนี่มาได้วันไหนนี่
คือถ้าไก่พร้อมเมื่อไหร่ของแต่ละค่ายแต่ละซุ้มจะโทรมา
มาโทรมาเลยดิ
โทรมา
อ๋อ
จะชนเท่าไหร่นะจะชนกี่ยกรอยไหน
อ๋อ
รอย2 โล 8หรือว่า2 โล 5หรือว่า2 โลเกตก็บอกมาเขาจะจัดให้
ไข่ปลายูนสันกำแพงเนาะ
แล้วจะจัดรอย เท่ากันใส่ให้ซ่อมได้เริ่มตั้งแต่ ราคาที่จะตกลงกันนะ ถ้าพร้อมว่าจะชนมากก็บอกมาชนเท่าไหร่ชนข้างละหมื่นหรือจะชน
แต่ว่าไก่นักเลงเอามาชนได้เลยใช่ไหม
ได้
ยกเว้นไก่เอามาซ่อมกันก่อนแบบนี้
ได้
เจอไก่นักเลงเอามาชนเลยเลย ไก่นักเลง
ถ้าพร้อมนะ
ให้มันไล่กินโดนแล้วล่ะ
เอาไว้นะ
ครับอาหารไก่ชนครับ
อาหาร
นี่อะไรมั่งนี่ผสมมานี่
ผัก
ผักรวมหลายอย่างขึ้น
กินข้าวเราก็กินผัก ผักมันจะมี5 หมู่นะ
อ๋อมันจะมี5 หมู่หมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 3 หมู่ 4
เขือเทศ แล้วก็ฮอทดอก
อ๋อ
ละกอ
อ๋อ
ตำลึง เขือเทศ
อ๋อ
5 หมู่
เอาเลยเอาเลย ครับอ๋อเนี่ยครับปั๊บตัว ปั๊บตัว
นี่แหละจะให้กินที่มัน พอกินผักเสร็จแล้วก็ พอกินผักเสร็จแล้วก็ ผัก
กินอะไรจะไปร้าน
ก็กินแต่ตอนเย็นตอนนี้แหละช่วงนี้แหละ
กินอะไรอ่ะ
ข้าวนี่หลังกินข้าวเสร็จก็ต้องกินผัก
อ๋อตอนนี้กินผักก่อน
กินผักเสร็จแล้วก็ที่นี่ก็ กินกล้วย
อ๋อ
กินกล้วยกินกล้วยเสร็จแล้วก็เนี่ยเก็บข้าวออกในถุงเก็บออกหมดทุก ทุกถ้วยนะ
เนี่ยครับมาดูไก่ไก่ของปลายูนครับ ทำเป็นสวนทุเรียนหลายก็ทุกคืน
เรียกว่า
ไก่มันครับ
มันเป็น
ดูไก่ไก่นี่
เรียกว่าเป็นค่ายแข้งทองนะ
ครับ ไก่ทุกตัวครับ
มันจะครบ5 หมู่นะในอาหารนะ
ทุกงานตอนเย็นมาดิ
ทุกวันน่ะทุกวันเนี่ยตอนเย็นเวลานี่แหละกินอาหาร
อ๋อ
เออ กินผักเวลานี่แหละ เวลาหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วนะ หลังจากกินให้อาหาร
ให้มันกินข้าวได้เลยตอนเย็น คือไม่ไก่ชนกินข้าวตอนเย็น
นี่แหละ มันจะกินเช้าประมาณ 3 โมงเช้าครั้งหนึ่ง แล้วก็ 5 โมงเย็น
อ๋อ
ครั้งหนึ่งนะ
อันนี้คือแบบนี้ไม่นี่นะ
แต่ว่าผักนี่ให้กินวันละครั้งแค่นี้แหละ เวลานี้แหละ ช่วงเช้าไม่ต้องกินนะ
ไปดูอีกก๊อกหนึ่ง ในก๊อก ในอีก มัน หมดแล้วยัง หมดยัง
มันเป็นก๊อกเพาะ
เอามาก๊อกนั่น ก๊อกข้างนอกนั่นคือก๊อกอะไรอีกอะ
เพาะพันธุ์คัดเกรดที่ว่ายังไม่ผ่านนะ
อ๋อ ยังไม่ผ่าน ไปดู ไปดู ไป
เออ ยังไม่ผ่านนะ
ไปดู แล้วต้องให้อาหาร 5 โมงดีไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เราจะออกได้นะ
นี่ ไอ้ชุดนั้นเราต้องให้อาหาร 5 โมงไหมชุดนั้น
บ่ อันนั้นให้ธรรมดา ถ้าว่ามีก็ให้กินก็ได้นะ
อ๋อ
แต่ว่าชุด
อันนี้เราทำมาเฉพาะพวกนี้
เออ ตัวนี้มันสิออก มันสิออก
ออกแล้ว
เออ สิออกแล้ว เฮาต้องให้อาหารสมบูรณ์นะ
แล้วชุดนี้ชุดนักเลงแล้ววะ
ชุดนักเลง เออ ชุดสิออกศึกเลย
เลงของตีครับพี่น้อง
ชุดมันสิออกตีออกศึกได้แล้ว
อ๋อ
ก็ไป ถ้าตัวแผลดีรอย 2 โล 8 กระดูกดี เราก็เอาไปตีข้างนอกนะ
ครับ
เอาไปชน
นี่ครับ ไก่แต่ละตัวนะครับ มีแต่ตัวสวยๆ ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดู
เอาไปชนบาง
นี่ครับ
ไหนบางสะพานมั่ง
สวยครับพี่น้อง มาแดง
ไปชนระนองมั่ง ไปชนแพรกแห้งมั่ง
อ๋อ ไประนองก็ไป
ไป เขาโทร
ถ้าใครชอบไก่ชนก็ดูเอาด้วยพี่น้อง เดี๋ยวนี้ เออ ดูอย่างเดียวว่าไก่ชน พวกนี้ พวกชนนี่คือชัดเจนแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าเทาเงิน
อ๋อ เทาเงิน
เออ ตัวคู่
ตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้ไอเยีย
อ๋อ ดีเลย
ไอเยีย อันนี้มันสามไฟต์มาแล้ว ชนะ
ไฟต์มาแล้ว
ชนะมาสามไฟต์แล้ว
โอ้
ชนข้าง 30,000
อ๋อ ไอ้ตัวนี้เด้ ตัวนี้เด้
ตัวนี้ไก่แบบว่าจะเป็นเชิงนะ
อ๋อ ไก่ล่อ ไก่ล่อ
ไม่ใช่ไก่ล่อ ไก่เชิงแบบว่าปลาก้อยนะ
อ๋อ
พวกนี้
นี่ตัวนี้เด้ ตัวนี้เด้
ตัวนี้ไอ้ขุนแผน
เนี่ยตัวไหนนี่
ไอ้ขุนแผน
ไอ้ขุนแผน
ตัวนี้นี่
นะครับ
ชนข้างละหมื่น
เท่าไหร่นี่
ชนข้าง 20,000 อ๋อ ชนข้างหมื่น ผ่านมาสามไฟต์แล้ว
อ๋อ ชนะสามไฟต์แล้ว
เออ แต่ว่า
ตีตั้งงาม
เล่นนอกมันเยอะนะ เล่นนอกเป็นแสนแหละ
ตัวนี้ ตัวนี้เลย ตัวนี้ไหนนี่ ตีบักหยังนี่
เออตัวนี้ไอ้โก้
ไอ้ต้นนี่บอกยัง
ไอ้โก้ไอ้โก้อันนี้ขุนแผนเออ
ไอ้โก้
เออไอ้โก้
โอ้ไอ้โก้ไอ้โก้ออกยัง
ออกทุกตัวแล้วอยู่นี่
ตัว
มีเขาเรียกว่า
นี่
เขาเรียกว่าไก่มีไฟแล้วนะ
ตัวนี้ตัวนี้เด็
ตัวนี้ไอ้สาหนึ่ง
ไหนได้ดูสีเลยดิอะไรนะ
สาหนึ่งสาหนึ่ง
โอ้
มันสีสานะ สาหนึ่งสาหนึ่งสาสองไอ้นั่นไอ้นั่นช่อฟ้า ช่อฟ้า สาหนึ่งสาสองแล้วก็ไอ้
ดูแต่ไก่ครับโอ้
อาหารพอมันอิ่มแล้วมันจะไม่ควรมันจะไม่ร้องไม่โวยวายนะ ถ้าไม่อิ่มมันก็ควรอยู่นั่นแหละกุกกักกุกกัก
30ตัวครับ
นะ
คอกมีประมาณ30ตัวครับไก่
30
ไก่ทองครับ
ทั้งหมดก็อยู่
อยู่เลยครับ คอกครับเอาไก่นักเลงมาเลยครับ
ประมาณ50ซุ้มรวมแล้ว
ครับเดี๋ยวขอปิดคลิปนี้แค่นี้นะครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องหนุมานลุยสวนนะครับ บ๊ายบาย
บาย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 